สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อวันนี้ขอคุยเรื่องสตงนะครับ เราไม่อาจ move on ไปจากสตงได้เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่ประชาชนหลายคนบอกว่าคับแค้นใจมาก ไม่เคยคิดว่าองค์กรนี้ที่เคยรักเนี่ยจะมาเสื่อมศรัทธาในเวลานี้ได้ ขอคุยกับอดีตผู้ว่าสตงนะครับ คุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสนะครับ สวัสดีครับผู้ว่าครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
วันนี้ต้องรบกวนคุณพิสิทธิ์นิดนึงอดีตผู้ว่านิดนึงนะครับ ว่าผมอาจจะต้องถามคำถามที่ค่อนข้างจะตรงไปนิดนึงอาจจะค่อนข้างจะรุนแรงยังไงต้อง
ไม่เป็นไรครับ
คำถามที่คนอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้เนี่ยสตงเนี่ยผิดหรือเปล่าวะครับ
คือยังยังไม่อยากให้ด่วนสรุปอย่างนั้นถ้าคนที่จะชี้ว่าผิดเนี่ยผมอยากให้เป็นพนักงานสอบสวนคือเราท่านทั้งหลายก็เป็นฝ่ายรับข้อมูลทั้งนั้นนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รับข้อมูลเพียงแต่ผมอาจจะอยู่ในจุดที่มันมองเห็นปัญหาแล้วก็เข้าใจในปัญหาที่มันเกิดขึ้นบ้างตามสมควรนะครับแต่อาจจะไม่ลึกพอตามข้อเท็จจริงนะครับ
แต่ตอนนี้ประชาชนส่วนใหญ่เขาสรุปแล้วว่าครับเขาว่ายังไงเนี่ยสตงยังไงก็ต้องผิดนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่ผิดตึกก็ไม่ก็ไม่น่าจะถล่มผู้ว่าคิดว่ายังไงอะครับ
ครับครับคือคือตึกถล่มเนี่ยอยู่ในช่วงไหนครับท่านอยู่ในช่วงการก่อสร้างนะซึ่งการก่อสร้างเนี่ยถ้าคิดว่าเราท่านเป็นเจ้าของบ้านแล้วท่านจ้างคนเขาสร้างอ่ะจ้างคนมาคุมงานจ้างคนมาออกแบบแล้วสุดท้ายท่านจะต้องเป็นคนจ่ายเงินน่ะแล้วสุดท้ายบ้านมันพังอ่ะถามว่าท่านเป็นจำเลยหรือเป็นผู้เสียหายครับก็ต้องฝ่ายที่รับจ้างครับเขายังทำงานให้เราไม่สำเร็จไม่สมบูรณ์ทำไปจนพังอ่ะนะครับตรงนั้นยังอยู่ในความรับผิดชอบของเขาตามข้อตกลงตามข้อสัญญาตามกฎหมายเลยถ้าไม่มีการประมาทเลินเล่อผมถามว่าจะพังไหมเอานี้แค่ประมาทเลินเล่อก่อนนะยังไม่ต้องบอกว่าไปกินเนื้อเหล็กเนื้อหินเนื้อปูนนะไปออกแบบช่วยๆไปวิศวกรเท็จอะไรอย่างเงี้ยเอาแค่ว่าผลงานมันพังอ่ะถ้าสุจริตมันคงไม่พังนะแต่เรายังไม่พูดว่าเขาทุจริตนะครับเพราะอะไรเพราะให้ตำรวจหรือพนักงานสอบสวนหรือปปชหรือสตงที่ตรวจสตงเนี่ยที่คือกรมบัญชีกลางเนี่ยมาตรวจสอบเลยเพราะว่าถ้าเราพูดเองเนี่ยเราก็เหมือนแก้ตัวใช่ไหมครับผมเองก็ไม่แก้ตัวแทนสตงแม้ว่าผมจะรักองค์กรนี้มากเพราะว่าองค์กรนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งตั้งมาวันสองวันมันตั้งมาร้อยกว่าปีแล้วครับท่านนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีอะไรที่เป็นความดีเหลืออยู่เลยหรือ
ครับ ครับ
แล้วถ้าเขาทำหน้าที่เพื่อรักษาประโยชน์เงินแผ่นดินจะต้องไปท้วงเรื่องพลิกบ้างจะต้องไปท้วงเรื่องว่าผ่าศพเนี่ยศพมันตายจริงกี่ศพไอ้ที่เบิกเงินค่าผ่าศพเนี่ยมันตายทุกศพหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเขาตรวจให้ท่านอย่างนี้แล้วท่านยังบอกว่าเลวระยำเนี่ยผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับเพราะฉะนั้นบางทีผมคิดว่าอยากให้ท่านฟังความกระจ่างให้ชัดเจนทุกอย่างมันเป็นนิติวิทยาศาสตร์สามารถจะสืบค้นได้นะครับถ้ากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างมีการทุจริตก็คือเอื้อประโยชน์
อืม
ขอให้ตรวจสอบเดี๋ยวมันก็เห็นนะครับเรื่องนี้เราอย่าไปห่วงมากยังไงตรวจสอบยังไงก็ต้องเห็นถ้าสตงเป็นคนไปคุมงานเองแล้วพังอะอย่างนี้สมควรเลยครับชัดเจนมากเลย แต่นี่เราเป็นคนดูแลเรื่องเงินที่จะเอาไปสร้างตัวนี้นะครับแล้วเราไม่ได้ทำเองเราถึงต้องจ้างเขาทุกอย่างแล้วเห็นไหมครับว่าเวลาวิศวกรเนี่ยเขาเอาตั้งห้าสิบกว่าคนไปคุมงาน ถ้าเราเอาสตงห้าสิบกว่าคนที่ต้องไปตรวจงานแล้วไปคุมงานเนี่ย มันก็เสียหายงานเรา
ที่ผู้ว่าพูดว่าถ้าเป็นเจ้าของบ้านสร้าง สั่งให้สร้างตึกแล้วตึกพังเนี่ยจะโทษเจ้าของบ้านได้ยังไง
ครับ
คืออันนี้เนี่ยก็เปรียบเทียบก็พอเข้าใจเขาพอเข้าใจอะฮะแต่บังเอิญว่ามันมีข่าวหลุดรอดก่อนมาก่อนหน้านี้ไงครับท่านผู้ว่า
ครับ อ่า ครับครับ
ว่ามีการ
ครับครับ
จ่ายเงินเนี่ยใต้โต๊ะประมาณร้อยกว่าล้านหรือมากกว่านั้นเนี่ยมันทำให้สังคมเนี่ยมันมี
อ่า โอ้
question mark หรือคือตีหน้า มีคำถามอะฮะไปที่สตงเนี่ยต้องโกงแน่คุณต้องรับใต้โต๊ะเนี่ยท่านผู้ว่าจะตอบเรื่องนี้ยังไงอะครับผม
<laughs> ผมว่าไอ้ที่เงินใต้โต๊ะเนี่ย ถามว่าจ่ายให้ใคร ถ้าจ่ายให้คนในสตงแม้แต่คนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับ นะอันนั้น ตรวจสอบได้เลยนะครับถ้ามีหลักฐานนี่จับไปเชือดเลยครับเอาไปขึ้นลงขึ้นศาลเอาไปติดคุกติดตารางเรื่องนี้จึงต้องสอบสวนความให้กระจ่างว่าไอ้สตงคนไหนครับที่มันเลวระยำถึงขนาดไปโกงรับสินบนอะไรอย่างนี้นะซึ่ง ผมคิดว่าโดยรวมแล้วนี่ท่านอยากจะพิจารณาเนี่ยลองดูนะครับว่าหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานตรวจสอบมีวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยก็คือเพื่อรักษาประโยชน์เงินแผ่นดินเป็นหลักเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในแวดวงชีวิตรับราชการมาทั้งชีวิตเนี่ยเขาจะเอาชีวิตราชการของเขามาเสื่อมเสียเพราะไอ้เงินไอ้จำนวนนี้ที่มันอ้างกันอยู่เลยครับแล้วมันแบ่งกันกี่คนนะครับ นะเพราะงั้นตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนเนี่ยผมถึงอยากให้ ประชาชนเนี่ย ฟังหูไว้หูก่อนเหมือนอย่างไอ้กรณีที่มาเขามาแก้ตัวว่า ปลอมลายเซ็น ท่านต้องรู้จักสามัญปกติของวิชาชีพพวกนี้นะครับเวลาเขาเซ็นชื่อรับรองแบบเนี่ยเขาไม่ได้เซ็นเหมือนกับที่เขาเบิกเงินธนาคารนะครับถ้าอย่างนั้นอ่ะ ตรวจพิสูจน์ลายมือไปมันก็ใช่เลยแต่เวลาเขาเซ็นเนี่ยเขาก็เซ็นง่ายๆเส้นน้อยๆ พอถึงเวลาถ้ามันสำเร็จเขาก็อาจจะรับเงินเรียบร้อยไปเลยแต่ถ้าไม่สำเร็จล้มเหลวเขาก็อาจจะปฏิเสธว่าไม่ใช่ลายมือเขามันก็เป็นทางรอดอย่างหนึ่ง เพราะงั้นตอนนี้คดีมันเกิดขึ้นแล้วเป็นคดีอาญาแล้วมีคนตายแล้วนะครับแม้จะยังไม่มีใครไปแจ้งความแต่มันก็รับเป็นคดีแล้วนะครับที่ ดี เอส ไอ ก็รับเป็นคดีแล้วในเรื่องของนอมินีอะไรก็ดีเพราะงั้นผมถึงอยากว่าอยากให้มีการสอบสวนให้เสร็จสิ้นแล้วเราค่อยมาชี้หน้าด่าเลยว่าไอ้หมอนี่เองนะครับแต่ตอนนี้ผมบอกว่าไอ้เหี้ยสตงไอ้ห่าสตงเนี่ยอันนี้ผมก็พูดตามที่ผมได้อ่านมาเนี่ยนะครับผมก็อยากจะเรียนว่าคนสตงไม่ได้ทุกคนที่ไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับหรือเคสนี้ที่มันตึกล้ม
ครับ
แล้วก็โดยความเป็นจริงเนี่ยทุกคนเนี่ยอยากให้ตึกมันเสร็จโดยที่สำเร็จบริบูรณ์ไม่มีใครอยากให้มันพังลงมาทับตัวเองตายหรอกถ้าเกิดงานนี้มันเสร็จก่อนเวลานะหรือเสร็จตามกำหนดเนี่ยแล้วเข้าไปอยู่เสียหายใหญ่หลวงกว่านี้อีก
ถามแบบว่าส่วนลึกจริงๆฮะ ผู้ว่าคิดว่าคนสตงเนี่ย รับเงินหรือเปล่า
ครับ คำว่าคนสตงเนี่ยมีหลายกลุ่มหลายคนนะครับคนที่เป็นข้าราชการประจำเนี่ย
ครับ
เขาถูกฝึกมาเพื่อให้อยู่บนระเบียบกฎหมายข้อบังคับเพราะงั้นเวลาเขาจะทำหน้าที่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเขาต้องเคร่งครัดอย่างยิ่งเลยเขาก็กลัวผิดระเบียบกลัวถูกเขาทักท้วงเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่คนที่ว่าที่บอกว่าเป็นคนในสตงเนี่ยอาจจะมีอีกส่วนหนึ่งครับที่ไม่ใช่เป็นเนื้อเลือดเนื้อเชื้อไขของสตงโดยตรงแต่เข้ามาตามบทบาทหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดนะอย่างคนนอกอาจจะเป็น ผู้ที่รับการสรรหาเข้ามาทำตำแหน่งหน้าที่ในสตงนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้ขณะนี้เราจะอาจจะไปลวนสรุป ไปไม่ได้ ก็ขอให้มีการตรวจนะครับว่าไอ้สตงหน้าไหนครับที่มัน ไปรับเงิน ไอ้คนนั้นนะครับที่ต้องออกมารับผิดชอบนะครับครับ
ใครจะตรวจนะครับ
ทุกอย่างมันหนีไม่พ้นการตรวจสอบหรอกครับ ครับตรวจเลยครับสตงไม่ได้อยู่เหนือการตรวจสอบนะครับอย่าไปคิดว่าสตงตรวจคนอื่นแล้วไม่ถูกตรวจนะสตงมีสตงที่ตรวจสตงก็คือกรมบัญชีกลางแล้วถ้ามีเรื่องรับสินบนก็คือเรื่องผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ก็มีปปช หรือ ดี เอส ไอ นะหรือแม้กระทั่งกองปราบปราม กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับก็สามารถเข้ามาตรวจสอบได้เพราะเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะฮะคือแม้แต่ประมาทแล้วเกิดการตายก็ผิดกฎหมายครับเป็นคดีอาญา ครับแต่ส่วนจะเป็นเรื่องทุจริตแล้วมีส่วนส่งผลให้เกิดการพังทลายลงหรือไม่เนี่ยสอบไปเถอะครับนะถ้ายังไม่สอบแล้วเรามาสรุปเองเนี่ยมันก็เดากันเองอย่างอย่างเรื่องหลายเรื่องก็เพิ่งกระจ่างมาชัดแล้วนะว่าเรื่องแบบอาจจะมีโอกาสผิดนะครับเพราะว่ามันมันใส่ไปใส่มาออกแบบไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ปัญหาออกแบบอย่างไม่ดีอย่างเดียวแล้วมีเรื่องวัสดุที่มันไม่ถูกต้องไหมมีการทดสอบวัสดุให้แข็งแรงมั่นคงอย่างที่เงื่อนไขสัญญากำหนดไว้ไหมไอ้คนคุมงานเนี่ยได้ทำหน้าที่คุมงานอย่างดีหรือเปล่า นะครับเพราะงั้นตอนนี้มันก็ต้องพิสูจน์กันแล้วทุกอย่างมันกำลังพิสูจน์ได้อย่างที่ตำรวจกำลังเก็บหลักฐานจากซากตึกอะว่าเหล็กปูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือขั้นตอนต้องตรวจสอบครับแต่ถ้าเรามาเดาตอนนี้นี่เราก็เดาไปได้เรื่อยเลยครับนะฮะครับ
แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ากระบวนการตรวจสอบเนี้ยจะจะเพ่งไปที่วิศวกรคุมงานเหล็กหรือว่าการก่อสร้างอะไรต่างๆนานาซึ่งจริงๆยังไม่มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของสตงผู้บริหารสตงที่เป็นคนอนุมัติต่างๆหรือเปล่าครับ
อันนี้ผม อันนี้ผมคิดว่าเราเราไม่ต้องไปไปไปกังวลแทนพนักงานสอบสวนเขา การตรวจสอบสมัยใหม่เนี่ยในเรื่องติดตามตรวจสอบอะไรก็แล้วแต่นะเราไปรีบบอกเขาเดี๋ยวเขาก็เอาเงินไปเก็บนะครับก็ปล่อยให้ตำรวจเขาทำงานพนักงานสอบสวนทำงานนะทำงานกันไปครับคือในหลักวิชาชีพของการตรวจสอบเนี่ยผมเชื่อเขานะครับว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องยากเย็นเลยนะครับที่จะติดตามตรวจสอบขอให้มันมีหลักฐานร่องรอยที่ชัดเจนที่พอจะดำเนินการได้อย่างครั้งนี้ก็เห็นว่า ดี เอส ไอ เนี่ยมีการไปจับกุม ผู้บริหารของบริษัทไปคนหนึ่งแล้วนะแล้วก็ไปรวบยึดตู้คอนเทนเนอร์ไว้ ยี่สิบกว่าตู้นะมีเอกสารอยู่ในนั้นก็ไปพิสูจน์กัน ครับเรื่องพวกนี้มันพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ได้อยู่แล้วครับนะแล้วถ้าหลักฐานมันสาวไปถึงใครก็สอบไปถึงนั่นก็เอาผิดไปถึงนั่นนะครับครับ
อยากให้ตอบสั้นๆหน่อยค่ะว่า
ครับ
ทำไมข้าวของอุปกรณ์ที่เขาตรวจเจอไม่ว่าจะเป็นเอ่อฝักบัวไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ห้องประชุมอะไรต่างๆนานาทำไมมันมีราคาที่มันแพงเกินจริงตรงนี้มันจะมันบอกว่ายังไงฮะว่ามีการรับใต้โต๊ะหรือว่ายังไง
ครับ <laughs> คือรับใต้โต๊ะนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่บอกว่าแพงเกินจริงหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบให้รู้ว่าแพงเกินจริงแล้วถ้ามีใครรับใต้โต๊ะจากส่วนนั้นก็ต้องตรวจสอบแล้วก็ชี้มูลไปนะครับว่ามีการแพงเกินจริงแล้วได้รับผลประโยชน์ในทางไม่ชอบหรือละเลยที่จะไม่รักษาผลประโยชน์ให้กับหน่วยงานนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการได้แต่ผมก็อย่างที่เรียนนะครับเวลาประมูลเนี่ยเขาประมูลมาราคาล้ำซ้ำฟันราคามาแล้วเขาก็ต้องมาจัดระเบียบใหม่ว่าไอ้เงินที่เขาฟันราคาลงมาแล้วเนี่ยจะแบ่งออกเป็นรายละเอียดค่างานค่าหินค่าทรายค่าโต๊ะค่าเก้าอี้เป็นตัวละเท่าไหร่สรุปรวมแล้วออกมาประมาณนี้นะเพราะงั้นเรารับราคาเข้ามาล้ำซ้ำนะครับแต่ถ้าส่งมอบเป็นรายการเมื่อไหร่เราก็มาดูว่าราคาที่คุณโค้ดมาตอนหลังเนี่ยมันยังแพงกว่าราคาท้องตลาดก็เป็นเรื่องที่สามารถที่จะต่อรองกันได้ด้วยเหตุผลในข้อสัญญาเขาก็กำหนดไว้นะครับอ่าเราก็เรียกเงิน
ครับ ต่อรองแล้วก็เอาเงินคืน
ให้ลดเงินทอนเงินลงนะทอนเงินอย่าไปทอนสตางค์เอาไปเข้ากระเป๋าทอนลดค่าของสิ่งของเนี่ยลงแล้วก็จ่ายตามค่าที่ควรได้นะครับทุกหน่วยเขาก็ทำกันอย่างนี้ครับแต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เจอปัญหาคือมันบังเอิญมาเจอปัญหาที่ตึกสตงก็เลยคิดว่าสตงหรูหราฟุ่มเฟือยเพียงคนเดียวแต่ที่พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้แปลว่าให้คนอื่นน่ะหรูหราฟุ่มเฟือยมากกว่าที่ที่เรากำลังวิจารณ์สตงอยู่นะครับผมถึงว่าตรงนี้เป็นบรรทัดฐานใหม่ครับว่าต่อไปส่วนราชการจะไปออกแบบเนี่ยเอาออกแบบแค่อาคารกับแบบกับไฟกับน้ำก็พอนะครับแต่ไอ้ระบบอะไรถึงโต๊ะเก้าอี้เดี๋ยวคุณไปซื้อเอาทีหลัง แต่มันไม่ใช่วิธีการ การงบประมาณสมัยใหม่นะวิธีการงบประมาณสมัยใหม่ก็คือสร้างตึกเสร็จเปิดใช้งานได้เลยก็ต้องออกแบบเก้าโต๊ะเก้าอี้อะไรพร้อมกับให้รับกับบริบทนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะถ้าเราสร้างบ้านแบบทั่วๆไป เราก็ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ทีหลังแต่ถ้าเราบางที่เขา built-in มานะครับแล้วก็ออกแบบให้เข้ากับผนังข้างฝาอะไรของเขาเขาก็ต้องออกแบบโต๊ะเก้าอี้ให้มันเป็นพิเศษหน่อยไม่ใช่โต๊ะธรรมดาที่ไปซื้อหาจากไอ้โฮมโปรแล้วก็ยกมาตั้งนะครับครับทีนี้เราจะเอาวัฒนธรรมแบบไหนเราก็กำหนดได้นะครับเรื่องพวกนี้มันผ่านสภานะครับไปดูได้เลยทุกกระทรวงที่มีการสร้างตึกใหม่เนี่ยสภาผ่านให้สุดท้ายมันก็มีแนวทางวิธีการเดียวกับที่สตงทำอยู่เพียงแต่เรามาเจอปัญหาตึกพังแล้วก็เอาเรื่องนี้มาเชื่อมโยงปุ๊บเราก็บอกว่าสตงควรจะประหยัดหน่อยได้ครับ
คือ
ต่อไปก็ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้นะฮะก็ทบทวนให้ดีแน่นอนครับไอ้ที่ฉีดฝักบัวเนี่ยถ้าเป็นสายพลาสติกกับสายที่มันเป็นโลหะ ราคามันก็ต่างกันแต่ควรจะใช้แบบไหนใช้แบบประหยัดก็คือ เอ่อเสียทุกปีเสียแล้วเปลี่ยนเสียแล้วเปลี่ยนแต่ถ้าทำทีเดียวแล้วอยู่ได้นานมันก็อาจจะแพงหน่อยเป็นสิบเท่าของราคา ที่เป็นเป็นวัสดุที่มันถูก นะที่บ้านผมก็ใช้นะไอ้ที่ฉีดก้นเนี่ยร้อยเก้าเก้าที่เขาวางลดราคาแต่ก็ต้องซื้อเผื่อไปสามอัน
ประชาชนบอกว่าถ้าสตงเป็นแบบนี้ ยุบสตงดีไหม
เออครับไม่ดี
ผู้ว่าคิดว่าอย่างไรครับ
ไม่ดีครับท่าน คือสตงถ้ามีคนเลวอยู่บ้างแม้บางคน
ครับ
ไอ้คนไหนที่เลวก็เราก็ขจัดคนนั้นออกไปแต่สตงที่เขาทำหน้าที่ทุกวันนี้อาจจะท้วงท่านรำคาญนะครับญาติท่านเดือดร้อนนะถูกไล่ออกบ้างหรือว่า ต้องเสียเวลามานั่งให้เขาวัดพริกเม็ดหนึ่งนะอะไรอย่างนี้นะหรือซื้อหนังสือมาห้องสมุดเนี่ยแล้วเท่าราคาเท่าปกแถมตู้อะไรกันหนกอะไรเงี้ยเขาก็มาถามว่าซื้อไปแล้วเนี่ยแน่ใจไหมว่าเด็กจะมาใช้บริการไอ้หนังสือหน้าตาอย่างเนี้ยราคาอย่างเงี้ยนะท่านก็ต้องตอบเขาได้เพราะว่าหนังสือที่ซื้อให้เด็กอ่านมันต้องมีใบอนุญาตของกระทรวงแล้วต้องมีอายุด้วยหมดอายุหรือยังเพราะฉะนั้นเวลาเขามาตรวจเนี่ยเขาต้องมีอะไรบางอย่าง อย่างโรงเรียนเนี่ยปกติเขาไม่เข้าตรวจหรอกเพราะว่าไม่ได้เป็นหน่วยงานเบิกตรงแต่ที่เขาเข้าตรวจเพราะว่ามันมีคนไปให้ข้อมูลเบาะแสเดี๋ยวหมาเฝ้าบ้านบ้างเดี๋ยวสตองบ้างเขาก็ต้องเข้าไปตรวจเพื่อเฝ้าระวังอ่ะเพราะว่าเขาเองสตงก็เหมือนหมาเฝ้าบ้านนั่นแหละเฝ้าบ้านให้ประชาชนไงนะในเรื่องดูแลการใช้จ่ายถ้าสตงอย่างนี้จุกจิกไหมครับ ก็เป็นประโยชน์นะครับอย่าไปยุบทิ้งเลยนะครับเป็นหน่วยงานที่ตั้งมาร้อยกว่าปีแล้ว
เออ
คือการตรวจเงินแผ่นดินไทยเนี่ย ในหลวงรัชกาลที่ห้าทรงนำเอาออดิตสมัยใหม่ เขียนอยู่ในกฎหมายพระคลังมหาสมบัติปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด ว่าให้มี Auditor Office ก็คือหมายถึงมีสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินอย่างปัจจุบันนี้สมัยนั้นเขาเรียก Auditor Office นะที่ตรวจสอบสภาพบัญชีการเงินต่างพระเนตรพระกรรณ นะครับก็ตั้งกันมาในหลวงรัชกาลที่หกก็ตั้งเป็นกรมตรวจเงินแผ่นดินเมื่อปี สองพันสี่ ร้อยห้าสิบแปด แล้วก็จนกระทั่งปีรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยนะครับให้เป็นองค์กรอิสระนะครับก็มีคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับแล้วก็แก้กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญมาปี สี่สิบสอง กระทั่งปีปัจจุบันปี หกสิบเอ็ด นะครับมันพัฒนามาระดับนี้แล้วหลายๆประเทศทุกนานาอารยประเทศเขาต้องมีสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเขาก็คงจะมีสร้างตึกแหละแต่ไม่พังแต่ของเราสร้างตึกพังมันเกี่ยวกับคนกลุ่มเดียวเท่านั้นเองนะฮะก็คือผู้รับเหมากับคนที่ดูแลกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างว่าจะมีส่วนเกี่ยวรับผิดชอบอะไรยังไงไม่ใช่ให้คนตรวจเงินแผ่นดินทั้งประเทศไปรับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าด่าเป็นรายบุคคลนี่ผมว่าก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแต่ถ้าด่าไปไอ้สตงเฮียสตงเฮงซวยอะไรเนี่ยตามที่ผมได้ยินมาผมที่พูดนี่คือไม่ได้ด่าตัวเองนะแต่ได้ยินได้ฟังผมก็รู้สึกเศร้าใจนะ ผมก็รักองค์กรนี้เหมือนกันเพราะว่าส่วนที่เขาทำคุณทำประโยชน์ก็มีนะครับไอ้เรื่องใหญ่ๆที่เขาทำแล้วเป็นประโยชน์ประเทศชาติไม่เห็นเอามาพูดเลยที่เราไปตรวจว่าเนี่ยโครงการน้ำเนี่ย ไม่มีแบบไม่มีสัญญาผู้รับเหมาตามมาจากส่วนกลางพอสตงเข้าตรวจเบิกเงินไม่ได้แม้แต่บาทเดียวเป็นพันๆสัญญา ถามว่าประชาชนได้ประโยชน์ไหมไอ้ที่เขาทำไว้ทำเสร็จหมดแล้วแต่ตรวจจ่ายเงินไม่ได้เพราะไม่มีใครกล้าตรวจเอ่อตรวจรับนะเพราะว่าไปตรวจรับย้อนหลังคือตรวจรับเท็จ แล้วมาโทษสตงเป็นคนตรวจได้ไหมครับ แล้วอย่างนี้เห็นคืนประโยชน์ไหมครับนะก็คือผู้รักษาประโยชน์พิทักษ์เงินแผ่นดินแต่ส่วนที่ไม่รักษาประโยชน์แล้วทำให้เกิดเรื่องเกิดราวใครครับว่ากันเป็นคนๆนะครับให้โอกาสหน่วยงานตรวจสอบเขาได้ตรวจสอบอย่างเต็มที่
ผู้ว่าคิดยังไงครับที่มีคนเขาขนานนามว่าสตงย่อมาจากสำนักงานตบเงินแผ่นดินนะครับไม่ใช่ตรวจเงินตบเงินแผ่นดินนะครับ
สตงก็เหมือนวัวเหมือนควายอันนี้ผมพูดเองนะเหมือนวัวเหมือนควายที่ต้องรับใช้ประชาชนที่หรือจะเป็นเหมือนหมูเหมือนหมาที่จะต้องคอยเห่าคอยหอนว่ามีคนใช้จ่ายเงินแล้วไม่ถูกต้อง
ครับ
แต่วันนี้มีโจรเข้ามาบ้านท่านแล้วบังเอิญหมามันเมื่อคืนไม่ได้เห่าหรือยังไงเนี่ยนะครับแล้วเราจะประหารหมาไปเลยไหมครับ <laughs> ก็โอเคครับก็อยากจะอยู่ในดุลพินิจของทุกท่านนะพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะครับผมเพียงแต่ พูดในเชิงหลักการให้ท่านคิดนะ ผมเกษียณมาแล้วอาจจะรักองค์กรนี้เพราะว่าเราได้เห็นมาถึง สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วยังย้อนไปถึงบรรพบุรุษสตงอีกตั้งหลายรุ่นเพราะมันร้อยกว่าปีมาแล้วครับถ้าเอาตัวสำนักงานเนี่ยคือร้อยแปดปีนะครับณวันนี้ตึกพัง เราก็ไม่มีที่อยู่ใหม่แน่นอนเพราะงั้นผมถึงขอเรียนครับว่า อยากให้พิจารณาว่าถ้าคนไหนในสตงที่มีส่วนเกี่ยวข้องเราก็ว่าไปตามคนนั้นเป็นกรรมการนี้คนนั้นเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่บอกว่าสตงเหี้ยทั้งหมดเนี่ยผม ผมก็ขออภัยผมไม่เห็นด้วยนะครับผมถ้าขอได้ก็ขอความกรุณาเถอะครับนะแล้วก็ถ้าใครก็ตามที่เคยถูกสตงทักท้วงน่ารำคาญอย่างนั้นนะ ก็ขออภัยจริงๆนะครับเราก็ต้องทำหน้าที่แล้วถ้าวันนี้สตงตึกล้มแล้วสตงไม่ต้องทำงานแล้ว มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับระบบการตรวจสอบเป็นหน้าตาของประเทศนะครับสตงทุกประเทศที่เป็นสากลที่สตงเป็นประธานตรวจเงินแผ่นดินของโลกนะครับแปดสิบกว่าประเทศเนี่ยอยู่ในเครือข่ายที่เขาต้องมาประชุมแล้วเราก็อยากจะให้มีห้องประชุมเชิญเข้ามาประชุมประเทศไทยเวลาเขามาแปดสิบกว่าประเทศเนี่ยมาประเทศหนึ่งเนี่ยสิบยี่สิบคนนะแล้วเราจะทำฝึกอบรมให้กับประเทศเพื่อนบ้านรอบๆของเราเพราะเราก็เป็นถือว่าเป็นองค์กรที่มีความรู้พื้นฐานในเรื่องการตรวจเงินแผ่นดินในระดับสากลเรายังเคยเป็นผู้สอบบัญชีของ องค์กรสตงโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็พอจะเป็นหน้าตาเป็นเกียรติภูมิให้กับประเทศชาตินะครับ
คำถามสุดท้ายจริงๆ ถ้าผลตรวจสอบออกมาแล้วว่ามีคนของสตงที่ทุจริตรับเงินใต้โต๊ะและมีเหตุทำให้ตึกถล่ม
ครับ
ในฐานะที่พี่
ครับ
คุณพิสิทธิ์เนี่ยเป็นอดีตผู้ว่าสตงและเคยได้รับการขนานนามว่าเป็นมือปราบคอร์รัปชัน คุณพิสิทธิ์จะพูดกับคนคนนั้นในสตงว่าอะไรครับ ถ้าเขาเป็นคนที่คอร์รัปชันจริงๆและเป็นส่วนทำให้ตึกถล่มจะบอกกับคนนั้นคนนั้นว่าอะไรครับ
อ๋อ ครับ อ่า อ๋อครับครับผมว่าไปตายซะเหอะนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะเพราะว่าคือเราอยู่ในสถาบัน เราทำให้สถาบันเสื่อมเสียนะครับก็ต้องพิจารณาตัวเองอย่างนี้ครับไม่มีอะไรที่ชดเชยได้แล้วครับติดคุกผมว่ายังน้อยไปต้องพิจารณาตัวเองลาโลกไปเลยนะครับ ครับถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ลาออกไปก่อนก็แล้วกันครับ
ลาออกก่อนแล้วค่อยไปลาโลกทีหลังนะครับ วันนี้ขอขอบคุณคุณวิสิทธิ์นะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
อดีตผู้ว่าสตงนะครับ คุณวิสิทธิ์ก็ชี้แจงเหตุผลนะครับ ที่ทำไมหอประชุมต้องใหญ่ เพราะว่ามันมีความจำเป็น เพราะว่าจะต้องมีการอบรมสตงภาคส่วนต่างๆ ในเรื่องของการตรวจสอบเอ่อบัญชีเรื่องของการไปตรวจตามที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นมันจำเป็นและรวมถึงการที่ต้องมีสตงจากเอ่อประเทศต่างๆ มาร่วมประชุมบ่อยๆนะครับ เขามีประชุมบ่อยๆ เขาเลยจำเป็นต้องมีห้องประชุม อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ฟังกันขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องถ้าจะมีเจ้าหน้าที่หรือผู้บริหารของสองของสตงและมีการทุจริตคอร์รัปชันจริงๆ ผู้ว่าเขาก็บอกเลยครับว่ารับไม่ได้ แล้วก็ขอให้คนนั้นเนี่ยหนึ่งลาออกสองลาโลกไป ก็ถือว่าพูดได้สะใจนะครับ วันนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโด ห้องนอนชั้นสองเนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัว แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขก มีห้องครัวไว้ปรุงอาหาร จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับ บ้านหลังใหญ่ สิบเจ็ด ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับ ราคา สองล้านแปด ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง ราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้า บอกเลยว่าหาไม่ได้ เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไป แต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทรา และที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโด คือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้น อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มาก แต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่า ก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริง สนใจนะครับ โทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ สนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา สองล้านแปด ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลย คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ